สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงของคนทั้ง เจ็ด วันเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันจันทร์นะคะ เป็นคลิปปักแรกของเดือนพฤษภาคม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าบรรยากาศความรักของคนวันจันทร์เนี่ย ในปักแรกเป็นยังไงกันบ้าง Chariot The Strength นะจ๊ะ Lovers Hangman แล้วก็ตามด้วย High Priestess อ่ะ คนวันจันทร์ช่วงนี้เป็นอะไรกันหรอ อ่า ทำไมดูเหมือนจะ อ่า ถามว่าความรักความสัมพันธ์ของคนวันจันทร์กับแฟนเนี่ยเป็นยังไง ถามว่าโอเคนะ มันไปด้วยกันได้ แต่มันจะมีเรื่องโต้เถียงกันบางอย่าง แต่ถามว่าคุณรักกันไหม มันมีความรักให้กันแหละค่ะ แต่ว่าความรักในในบางครั้งของคุณทั้งสองคนมันเหมือนมีความอยากเอาชนะซึ่งกันและกันอยู่ด้วยนะคะ มันก็เลยจะทำให้บรรยากาศในความรักของคุณมันอาจจะมีความอึดอัดอยู่บ้าง ความไม่มั่นใจไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่บ้าง แล้วด้วยคนวันจันทร์เป็นคนขี้หน่อยอ่ะ คิดเยอะคิดมากอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่า พอไม่ได้ดั่งใจก็จะกลายเป็นเหมือนงอนนอยเซ็งเบื่ออะไรเงี้ย แต่รักไหมรักนะ แต่กูก็แบบ โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเป็น อืม จะเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเอาแต่ใจก็ไม่ใช่อ่ะ แต่ว่ามัน มันพอ พอได้คำตอบที่ไม่ตรงใจไม่ถูกใจหรือเขาทำอะไรให้ไม่ถูกใจไม่ตรงใจ ด้วยความที่อาจจะมีแฟนเป็นคนตรงๆอ่ะเนาะ มันก็เลยทำให้คนวันจันทร์รู้สึกว่าโอ๊ยเบื่อเราจะไปกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะกันแล้วก็มาในบรรยากาศไม่อาจจะไม่ได้ทะเลาะรุนแรงอะนะ แต่อาจจะเป็นในลักษณะแบบ เปิดสงครามเย็นกันขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะคะอืม ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์เนาะในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคม ความรักมีให้กันแต่ว่าอาจจะเป็นที่อาจจะเป็นเพราะคุณนั่นแหละ เอาแต่ใจมากเกินไป ขี้งอน ขี้นอย คิดมากจนเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ขอดูหน่อยบรรยากาศความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วในวันจันทร์ช่วงปักแรกพฤษภาเป็นยังไง แนวโน้มความรัก The Sun ก็ดีนี่เห็นไหม The Strength นะคะ Judgment เนี่ยมันจะมีความเอาแต่ใจอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่แน่ว่าเป็นของคุณหรือของคู่ของคุณนะ ทะเลาะกันไป มันไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงอะแต่แบบมันเหมือนต่างฝ่ายต่างอย่างจะเอาชนะกันและกันอะไรแบบนี้แล้ว เถียงกันไปอะไรกันไปสุดท้ายหาจุดจบลงได้ตรงกลางก็กลับมารักกันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะทะเลาะกันไปทำไมล่ะคะนะคุยกันดีๆเนาะอาจจะมี ในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคม คนเกิดวันจันทร์อาจจะมีเกณฑ์ ห่างๆแฟนบ้างอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ้างอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเรื่องรถราบ้างก็ให้ระมัดระวังนะคะการเดินทางอ่ะน้ำแดงแนะนำซิคนวันจันทร์ที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเขาต้องทำยังไงบ้าง ไม่ต้องไปจุดธูปกลางแจ้งนะจ๊ะ พยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ดีให้นึกถึงวันแรกที่รักกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในบรรยากาศที่ไม่โอเคนะมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะ ติดโรคติดอะไรแบบนี้ได้นะคนวันจันทร์บอกก่อนเลยนะแล้วก็มันจะทำให้ห่าง เหตุนี้หรือเปล่าอาจจะทำให้ต้องห่างไกลกับคู่กับอะไรแบบนี้นะระมัดระวังด้วยเกี่ยวกับเรื่องโควิดอะไรช่วงนี้นะคะแต่ความสัมพันธ์ยังคงเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีอยู่นะคะสำหรับคนวันจันทร์ ช่วงนี้ห่างไกลคนเยอะๆนิดนึงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ยังคงเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีถึงแม้ว่าจะมีการโต้เถียงกันบ้างเอาแต่ใจต่อกันบ้างอะไรเงี้ยแต่มันยังคงมีการเคลียร์กันได้เข้าใจกันได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะอ่ะไหนขอดูหน่อยคนวันจันทร์ที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีแนวโน้มจะได้ชัดเจนกับเขาไหม Devil โอ้ยเบื่อ The Moon ไม่แน่ใจสักทีเขาจะเอายังไง โอ้ยอึดอัดความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นไปแบบอึดอัดคับข้องใจไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะมันจะเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าอาจจะห่างๆกันด้วยแล้วก็อาจจะเพราะเราคิดเยอะคิดมากน้อยด้วยอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ขาดจากกันหรือบางครั้งเราอาจจะไปรู้ว่าเขาอาจจะมีคนคนเข้ามาคุยคนเข้ามาชอบเราก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจไม่แน่ใจน้ำแดงแนะนำบอกว่าเรามีของดีอะไรก็ปล่อยออกมาไม่ใช่เป็นพวก ของไม่ดีนะหมายถึงว่าเรามีเสน่ห์มีความสามารถมีอะไรที่เขาชอบตรงไหนเราก็ทำให้เขาเห็นตรงนั้นนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งถ้าในบางผู้บางคนอาจจะเป็นการเข้าหาทางพ่อแม่เขาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ย เอ่อก็ ถ้าเข้าได้ก็ดีไงแต่เหมือนกับความสัมพันธ์ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งไปคาดหวังเพราะว่ามันจะยังไม่สามารถเดินหน้าไปต่อได้นะคะมันก็จะยังหยุดอยู่นะตรงความสัมพันธ์แบบเนี้ยอาจจะมากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนเป็นคนคุยเพื่อนคุยอะไรแบบนี้ไปก่อนก็จะอึดอัดไปสักระยะหนึ่งก็อดทนไปก่อนนะคะอ่ะคนโสดวันจันทร์เป็นยังไงล่ะขอดูหน่อยสิ คนโสดวันจันทร์ ยังเรื่อยๆอยู่ค่ะ The Fool นะคะ แล้วก็ The Lover มันจะมีคนเข้ามาชอบเราแหละ แต่เราจะยังไม่นางขังขอบกับอะไรกับใคร The Star นะคะ ตอนนี้เป็นที่จับตามองของใครหลายๆคน โดยเฉพาะคนที่ทำงานกับคนหมู่มาก หรือว่าคนที่ทำงานกับคนที่ อยู่ใน ทำงานเฉพาะด้านเฉพาะทางอะไรแบบนี้ ก็จะมีคนเข้ามาชอบมาอะไรค่อนข้างเยอะ แต่คุณจะยังไม่ได้ อยากจะไปคอมมิตเมนต์อะไรกับใคร ก็คือยังคงเป็นไปแบบเรื่อยๆ ก็คือสบายๆ มีคนมาชอบก็เออก็ดีก็ชอบ แต่ว่ายังไม่ได้แบบคิดจริงจังอะไรกับใครแบบนี้ โดยเฉพาะใครเข้ามาเนี่ย เราจะมีเขาเรียกว่าอะไรกำแพงกั้นตัวเองไว้อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ค่อนข้างจะเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นบทเรียนอยู่เหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรกลัว อืม แต่ไม่ต้องห่วงมันจะมีคนเข้ามาชอบจริงๆแหละ น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างโอเคเลยล่ะ บางคนอาจจะได้เจอทหารตำรวจอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างดี คุยได้ค่ะ คุยเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ สำหรับวันจันทร์ อ่ะ วันจันทร์ความรักก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ในครึ่งเดือนแรกของพฤษภาคม ไว้ปักหลังค่อยมาดูกันใหม่วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ